สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ขอเพลงเลยแบบนี้นะ
ขอเพลงสาวบางโพเนาะโอเคนาริตาจ๋า FC ขอเพลงสาวบางโพมาค่ะเอานับเลย one เอามาเอา one two three นะหนู one two three นะโอเค วันนี้แฟนคลับขอเพลงสาวบางโพได้ไหมคะ โอเคงั้นเริ่มเลย one two three four five คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่นิดที่อยู่ข้างบ้าน
พี่ซอยจะดีพี่ดีพี่ เดี๋ยวหนูจะร้องเอง
โอเคถ้างั้นแม่นับให้นะ
จะพี่ชายจะไปโลกกันแต่มันแล้วแบบพี่พี่ปะเพอ
อ๋อแบบนี้เองเหรอ
ใช่
โอเคถ้างั้น แม่นับให้ใหม่นะโอเคไหม
เอาเสียงคนลือ
เอาสาวบางโพให้จบก่อนเลยเสียงคนลือ
เสียงคนลือ
อ่ะเสียงคน
แล้วหนูจะเลือกที่เอาคนลือกันแล้วแต่ว่าจะเป็นพี่สาวดีจากการฟ้าละคือจากแก้วแต่ยาแค่คนเดียวพี่แต่ทางจะเคยมานะ
โอ้อีหยัง
ลูกค้ากันเบาไป
โอ้ยทำไมเสียงดังอ่ะเอาเพลงอะไรอีกคะ
เดี๋ยวแฟนเราจะไปให้แม่ร้องก็ได้
แม่ร้องเหรอ
แม่ร้องเลย
ตัวแฟนว่าจังไหน จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน
พอแล้วพอแล้วเอา
เอาไม่ให้แม่ร้องต่อเหรอ
เขาไว้ให้
พอแล้วเหรอคะ ไปนอนแล้วเหรอ
ไปแล้ว
บอก FC ฝันดีก่อนฝันดีด้วย FC
สวัสดีจ้า
ฝันดีจ้า
สวัสดีจ้า
ฝันเห็นหนูด้วยนะ เอาคือเบาๆ พอกันไหมด้วยจ้ามืออื่นด้วยจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอ้ยเอาไปแล้วพี่น้อง ส่วนแม่ร้องเพลง โอเคบ๊ายบายค่ะ <laughs> อีวัน
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ